เอาเขาทาเด้อพี่น้องหลังนี่ปานนี้มันเหี่ยออกบักหลาย
โอ้ยเหี่ยออกจุ่มขาด
อืมตุ่มขาดกระปูกัดกินเหยื่อข้างล่างตุ่มขาดพี่น้อง ยกขึ้นที่แรกอุ้ยน้อยยายเกด
เฮ้ยสวดโหลด
ยกขึ้นที่แรกสวดสวดเลยพี่น้อง
มึงแน่พี่น้อง
ไปมาคูเออโหลดพูน
พูดเห็นบ่มันขู่
คูออกพูน เอาสวัสดีพี่น้องกันยายเกด อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่า ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ พอกันวันที่เท่าไรยายเกดมื้อนี้
มื้อนี้วันที่ห้าพฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะยายเกดกับคนส่องป่ากะพากันมาไต่ตุ่มเด้อจ้ะมื้อนี้
อ่ะมาหาใส่ตุ่มปลาซิวพี่น้อง ในระหว่างเดินทางมากับพ่อเฮ็ดบ่ยายเกด
แม่น
พ่อเฮ็ดกอยายเกดอยากเก็บเฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันได้เดินทางเตรียมว่าสิมาใส่ตุ่มแล้วก็เลย เป็นมื้ออื่นพุ่นละค่อยหาเฮ็ด พ่อเฮ็ดกออยู่หาหกดอกโพ่นข้างทางพี่น้อง อ่ะมาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานบ่ไอ้ ปลาซิวเนาะ
จ้าใส่ปลาซิวเขาจ้ามื้อนี้
ใส่ปลาซิวเขา ปลาซิวเขาหรือว่าปลาซิวอ้าวล่ะพี่น้อง อันดับแรกก่อนสิพากันไปใส่ตุ่มกับกอไฟก่อนพี่น้อง บ่กอบ่ได้พี่น้องในป่ายุ่งหลายหลายลำห้วยที่สิหาปลานี่ล่ะพี่น้องก็อยู่ค่อยๆลงไปนี่ ในระหว่างยายเกดก่อไฟลงมาเซอร์เวย์เบิ่งลำห้วยพี่น้อง เอา ตอนนี้ก็เอาเหยื่อใส่ตุ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องทั้งเบิดจากหลังยายเกดมื้อนี้
เศร้าหลังจ้า
ประมาณยี่สิบหลังเนาะ
แม่นจ้า
เหยื่อกระสูตรเดิมล่ะพี่น้อง เป็นโครงไก่ สูตรเคยได้เคยหมาน เป็นจังไดยายเกดไปตะมีบ่ปลา
เออน้ำปานนี้สิบ่มีบ่
น้ำเพื่อนอยู่เด้อเนาะ
เออ
เอาหลังแหลกแหกหมานพี่น้อง เอาลงไปแล้วตอนยามขึ้นให้แม่นหมานเด้อบาดนี้ เอาใส่สุ่มก้อนมือนี่อดใจก่อนกับเห็ด ในระหว่างขับรถมาพอเห็ดกอโหมหนึ่งหาดอกยายเกดเป็นดินๆเลยพี่น้อง เพิ่นอยากเก็บเห็ด แต่มันได้เตรียมมาใส่ตุ่มละ ฮะลองเบิ่งแต่หัวปีพี่น้อง ลองไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเขาเจ้าใส่ก่อนอยู่หัน
แมน
กะหมานพ่อได้มกอยู่ อ๋อยายเกดว่างลงแป๊บเดียว ตอมแซวแหละพี่น้องคุณ
มันมันเด้อ
อ๋อขอให้มันหมานเด้อ นกหาวแห้งเนาะ
อืม หากันยายเกดเอา
หาวยายเกดสิมานปลาปะจัก
พ่อเนาะ
คืออยู่ได้ละน้อยยายเกด
คืออยู่คืออยู่
อืมว่าแต่ว่างตุ่มลงพี่น้องตอมแซวเลยปลาซิวเอา โอ้ลอยแซวเลยน้อยยายเกด
นี่ว่าแช่เอามาเด้อยายเกดเอาอันนี้มาเลย มาเอาจังไหนวะ ลง
ว่างลงนานก็ได้เออ
นี่
ลงเลิกกันละ ใส่เบ็ดเป็นตะถือกดีเนาะ
แมนอยู่จ้ะ
พายายเกดมาตึกเบ็ดไม้ไผ่อยู่จักเหมือ พูนตอมแซวเลยยายเกด
โอ้ยข่อยอยากได้
เอาเรียบร้อย
ไปยังไงวะ ไหนเนาะนี่จ้ะ
ฮะ
นั่นเห็นบ่
กลางตุ่มมาเบิ่ง เออ ลอยละปลาซิวเขาถือกินที่ละ
ถือกิน ระวังเอาเลนเด้อ
ตรงนี้เนาะ
เออ
เอา
โอ้ยของเก่า
ช่วงแต่หัวปีสิคืออยู่หรอกเนาะ
แม่นจ้า
ปีกายมาใส่น้ำขาดว่างเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยมาใส่จนหลาเด้อปีกาย
อืมใส่จนหลาปานนั้นก็ยังได้อยู่ได้ปีกายก็ได้ ฮะปีนี้ใส่แต่หัวปีเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง ส่วนเห็ดก็ยังพอมีเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องกันไปหาก็ได้ แต่อาจสิบ่หลากหลายปานใด
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นข่อยหลุนน้ำยายเกด
<laughs>
<laughs> ปลาบ่
โอ้ปลาบ่อนมื้อนี้
ตุกลุกหน่อยๆนะ
แม่นกลางเลยน้อง
ย่างดีๆ ย่างดีๆอย่าไปหาวน้ำปลา มันเป็นหินมันเลื่อน นั่นไปว่างตุกลุกนั่น
เออ โอ้ของดีเว้ย
สิพอได้อยู่ดอกพี่น้องฟูบางแน่บางแน่ยายเกดพี่เป็นหมู่เลยพี่
ไหนยังวะ
พี่
แม่
แดดบ่ทันส่องแนมบ่ค่อยเห็นเพิ่น ฮะว่างหันละ เอาวัดดวงกับยายเกดคนละมุมพี่น้อง
จะไปใช้มุมมันก็ได้
นี่ละมุมนี่ละ
อืม
นี่มัน
อ๋อ เขาไม่ได้เกลียดเด้อ
ร้อยแซวอยู่ได้เลยเยอะเกิน
ร้อยร้อย
ราคาอยู่ ฮะพักกันลงเล่นน้ำแต่เด็กเลยพี่น้องมัน เอาหลังสุดท้ายเด้อพี่น้องบ้านนี้ หลุนน้ำกันตอนยามพุ่นละพี่น้อง ก็สิใส่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะยายเกด
จ้า
ร้อยแซวเลยบ่
อืมตอมเขามาแล้ว
อืม วางบ่ทันหยาดกินในมือได้นั่น
นั่นนั่นนั่น
โอ้เขาท่าอยู่ยายเกด
เขาท้ายังวะ
มันบ่แดดพี่น้องถ้ามันแดดพี่น้องก็สิเห็นน้ำอยู่ ปูนปูน
นี่ยังวะ
ปูนตอมเต็มตุ่มเลยบาด
อืม
อ่าผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง พากันลงมายามจากข้างล่างขึ้นบนมานี่ ตุ่นน้ำกันตอนยามพี่น้อง หลังแดกแหงมันเป็นอย่างไร
สุดยอด
สุดยอดบ่
สุดยอดจ้าสุดยอด
อ๋อ พี่เพิ่งพี่น้องอยากเกตว่าสุดยอดขนาดว่าสัตว์
อุ้ยที่แรกว่าเนี่ยมเห็นมันผ่าแดด
พากัน ใส่แล้วไปพักประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ
จ้า
แม่เห็นแม่นบ่
เนี่ยเห็นแล้วเนาะ
สวดสวด
สวดสวดพี่น้อง
อื
คุณ
ปลาซิวหางไล่แม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นบ่ อู้ยถือคักอยู่พี่น้องคุณ
ถือคักถือคัก
พูดฝนเต้นแนมบ่ค่อยเห็น สวดสวดอยู่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็นบ่
เอาเห็นอยู่เห็นอยู่พูด
นั่น
เต้นแซวเลยพี่น้องเขาท่าอยู่ เอาหลังแหลกแหกหมานกับไข่อยู่ตัวละพี่น้องพูด
เฮ้ย เขาท่าเขาท่าเขาท่า
พูด
เขาท่าอยู่เนาะ
อืมเป็นปลาซิวหางลายตัวนี้
แม่นจ้ะ
เอาเป็นปลาซิวหางลายพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นเหยื่อโค้งไก่ ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องมานี่ เป็นได้หลังนี่
จากมันคือบ่เห็นรอยพ่อใหญ่เหลี่ยม
คือสิมันแต่หลังเดียว
น่ะ
เอาถืออยู่ตัวละนี่
ถือกอยู่
นี่นี่นี่โอ้แต่กับกระปู
โอ้ยกระ กระปูหิน
ปูเห็นพี่น้องตัวนี้ ขึ้นไปเอาโน่นพุ่น
จ้า อีกหลังหนึ่ง
หลังวัดดวงกันล่ะพี่น้อง
อ่าเหลือหลังพ่อใหญ่เหลี่ยม
อืม บางหันหลังยายเกตใส่ กันลองใส่วัดดวงกันเอากระปู ท่านบ่ล่ะ
ทัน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 
เขาตุ่มบ่
แม่อู้เธอกูตัวละ
เอา ถืออยู่ตัวนั้น
มันอยู่พี่น้องมันอยู่พุ่น
พูน เทิงปลาคอกังเทิงกระปู ปูหินพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดเนาะ
พูน
พุ่น
ปลาซิวอ่าวก็มี
แม่นจ้า
ไปไปปลดโน่นพุ่น ฮะยังหลายหลังอยู่ดอกเพราะพี่น้องพอได้รุ่น พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
ตกใจเบิด
อีหยัง
ว่าไม่งู โอ้ย โอ้ย
นี่ลักษณะโหคนยี่เกตนี่
เออแม่นอยู่
เออจังว่าเป็นเขาตุ่มแถวนี้มีที่นั่น เป็นปูหินพี่น้อง นี่ อย่างยายเกด
สองตัวป๊าดแสดงว่าตุ่มข่อยขาดเด้นี่
อืมมันกัดตุ่มขาดที่ละนี่
แสดงสามตัว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
กัดตุ่มเอาเหยื่อออกไปกินข้างนอก ได้สักสองเนาะ เนี่ยในตุ่มมีบ่ จับดีได้ระวังหนีบได้
อุ้ย
ได้สาม ปลาถือบ่บาดเลย โอ้ยปลากระถือปลาให้ตัวนั้นเอามาพี่มาพี่
สุดยอดเลยจ้า ตุ่มจนอันกอง
โอ้ยใส่งามซ้ำ
อุ้ย
ปลาขาวม่อนพี่น้อง
งามเว้ย
อืมใส่งาม ล้างนี่ปลาใส่งามแห้ง
มันมันบ่เข่าเนาะ
เออมันยานบ่มันยานกระปู
มันหลายอยู่ แม่น
เออปลาหลายอยู่มันยานกระปูกระปูเผาทั้งนอกตุ่ม
นั่น โอ้ยอยากได้ใส่นี่เด้ หุ่นมันขาดไปยายเหลี่ยมเอ้ยก็ย้อนเห็นมันเขา
ออกนี้นำกันมีดที่เลยนะ
แม่น
กระปูเพิ่นคุ้มหนีบกินเหยื่อ ฮะสิได้มกอยู่ดอกพี่น้องโอ้ยได้แต่ใส่นี่เด้น้อยยายเกด
เฮ้ยสุดยอดแล้วก็ใส่มัน
อืม
น้องมันมาละ
นั่นคือสีมือแกแดบัด
เด็ดอยู่จ้าเด็ดเด็ดจ้า
<laughs> ยางระวังไหนหินเลื่อน นี่แต่เด็ดเด็ด
โอ้ย
คักอยู่บ่
คักละเนาะเจ้าแต่เบิ่งเด้อพ่อใหญ่เหลี่ยม
หาลุ้นน้ำกันหลังต่อหลังเด้อพี่น้อง
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
นี่ดีเขาจังว่าเด็ดคัก
ของแท้ที่ละดิ
สวดสวดเลยพี่น้องคุณ
ต้อนรับตุ่มใหม่เด้อจ้า
นั่นนั่น กระปูบ่
จ้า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 
เอาเขาทาเด้อพี่น้องหลังนี่ป้านี่มันเหี่ยออกบักหลาย
โอ้ยเหี่ยออกตุ่มขาด
อืมตุ่มขาดกระปูกัดกินเหยื่อข้างล่างตุ่มขาดพี่น้อง ยกคนที่แรกอุ้ยน้อยยายเกด
เฮ้ยสวดโหลด
ยกคนที่แรกสวดสวดเลยพี่น้อง
มึงแน่พี่น้อง
ไปมาคูเออโหลดพูน
ผุนเห็นว่ามันขู่
คูออกพูนอุ้ยแต่ที่ได้ตุ่มขาดบาด
เอา มาแล้วมาแล้ว
เอ้าเขาท่าอยู่พี่น้อง กระปูหลายคักห้องนี่ อืม
อุ้ยจะเสียดายลูกมึงเนี่ย
ล่มไหนระวัง
ตัวใหญ่ มักบ่
อืมปลาซิวเอา
ข่อยเสียดายเด้ขอยคูบหมดแล้วข่อยโอ้ยมันขาดหลายหมองแห้ง
โอ้ยจะได้ซ้อมตุ่มได้บาด ที่ขาดหลายอยู่เนาะตุ่ม
มึงนะพี่น้อง โอ
คันกระปูห้ลายเนี่ย
ยเบิ่งได้อจ้าเบิ่งได้อจ้าโอ
อืม้
ย เขาทาเขาทา
นี่จะใส่งามๆ เอาเขาท่าแล้วพี่น้องมาเนี่ย เนี่ยติมันก็มีพี่
อืมเดี๋ยวเก็บเอา
เป็นใส่พอดีอุพอดีปิ้งนั่นล่ะพี่น้อง
พี่
อืม ใส่พอดีอูแสบ ไข่อยู่ดอกพี่น้องยังหลายหลังอยู่ คือบ่หลังนี่
มีอยู่ มันยังเป็นใส่หน่อย
หลังบางหันใส่ใหญ่พัด เหียถิ่มเนาะ
จ้า
นานสวัสดีตัวล่ะ
นั่นสวดสวดจ้า
บ่น้อยดอกพอดีมกแซ่บปะละนะ
อืม อืม
พูด
อุ้ยสุดยอดเด้อจ้าหวดนี่
เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ อ่าเขาท่าอยู่พี่น้องผลงานมื้อนี้
นะ ร่องตุ่มไม้ยายเกดบ่
อืม พูด
ปูน
เออ ได้หมออู้หมอบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องนี่ เนาะยังหลายหลังอยู่เนาะ
ยังหลายอยู่จ้า ดีใจค่ะ
ตำมักทั่วปีกมันหอนเนาะ
มีอยู่
มักทั่วกันยังเนาะ
จ้า
หาวิธีหาอยู่หากินบ้านเฮา หาได้หลากหลายอย่างอยู่พี่น้องว่าแต่ขยันมา
แม่นจ้า
ขยันหากับพ่อได้กินอยู่
พอไปได้ซื้อเพิ่นเนาะ
อืม ตามทงไห้ทงหน้าก็จะเป็นผวกหอยล่ะพี่น้องช่วงนี้ จักหน่อยก็กบเขาไง
แม่นจ้า
ส่วนปลาซิวอ่าวพวกปูพวกปลานี่ตามลำห้วยนี่ หลายพี่น้องพอได้กินอยู่ เอาล้างถือหน่อยล้างถือหลายละ
น่ะน่ะ ตัวใหญ่ตัวหน่อยน้ำส้มกัน
อืม มีทั้งใส่ใหญ่ใส่น้อย
อุ้ยแต่ว่างามเด้อใส่ตัวในหิน
<laughs> สองหลังวางหันนอกคางข้างนอก
แม่น ตัวนี้
หลังนี่ปลาซิวหางลายอีก
แม่น
ครับปลาซิวหางลายปลาซิวอ่าวสิบ่มีเด้อพี่น้องล่ะ
พูน
อุ้ยสวดสวดเลย
พูน สวดสวดอยู่จ้า โอ้คันเข่าเข่าเป็นหมูเนาะ
อืม ถือดีอยู่เป็นปลาซิวหางลายพี่น้องนะ
นั่น พอดีหมกปิ่ง
อืม ใส่เดียวกับพวกปลาแก้วล่ะใหญ่กว่าปลาแก้วนิดนึง
แม่นจ้ะ
มกอุ มกและปิ่งเนาะ
แม่น
อืมคันปลาซิวหางลายถือปลาซิวอ่าวบ่มีพ่อโตเด้
บ่ ต่างเด้
อืม
คันตัวใดถือว่าซิวอ่าก็ถือแต่ปลาซิวค่ะ
อ๋อรุ่นน้ำกันอีกหลังนี่
ถืออยู่
ถือบ่ ชวดเฮ้ย
ว้า
หางลายอีกแล้ว
หางลาย
อ๋อคือหมันแต่ปลาซิวหางลายแต่พี่น้อง
หูหลายได้อปุ่นยายเหลี่ยม
ถือกหลายได้นั่น
ปุ่น
เอาเอาขึ้นมาก่อนอ๋อถือกหลายอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดเห็นบ่
แต่ก็สิ มีแต่ปลาซิวหางลายเนาะ
จ้า
เอาถือว่าถือคักอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นเป็นใส่บ่ใหญ่
โอ้ยเครื่องใส่ใหญ่เครื่องตาเหรอเด่นนี่
อืม ถ้าเป็นปลาซิวอ่าวเนาะ
จ้า
เพิ่งกระตาพุ่นแหละ
พูน ถือว่าถือได้อปุ่นยายเหลี่ยม
ถือ บ่ถือจังได้ได้เป็นมกพุ่นได้ล่ะ
<laughs> โอ้ยข่อยอยาก <laughs> แม่
นั่น
ใส่พี่น้องเอ้ยพอดี
ไม่อันมกแบบซ้ำเขามกปิ่งมาขายอันหลายกว่าตัวนี้
แมนแมนมันจะ
เอ้าพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เขาท่าอยู่มื้อนี้หลังกลางแจ้งเป็นยังไง
โอ้ยเขาทาอยู่มันเป็นปลาซิวหางไล่จ้ะ
ซิวหางลายอีกแล้วบ่
แม่นจ้ะ สวดสวดพี่น้องสว
ปูน
ด
เฮ้ยถือคักของเพิ่นอยู่ตัวพี่น้องปูน
คุณ คักคักคักจ้า
สวดสวดเลย
น
อุ้ยเต้นดงๆเลยบาดนี่
ี่
มีทั้งปลากระม่อนตัวยายเกดนั่นบ่แม่นปลาซิวหางลาย
แม่นจ้ะ บ่
เออเป็นปลาซิวขมอน
โอ้อีหยังเอ้ยมาเห็ดตุ่มข่อยเบิ่งเนี่ย
ขาดอีกแล้ว
หลังที่สองแล้ว
กระปูที่ล่ะอ๋อหลังนี่ก็ถือว่าเด็ดของเพิ่นอยู่พี่น้องหลังนี่เป็นปลาซิว็ขมอน
เด ด
ปลาซิวขมอนแล้วก็ลูกปลานั่นลูกปลาอีไทย
สุดยอดเนาะ ปลา ปลาอีไทยเอออีหลีปลาอีไทยพอใหญ่เหลี่ยม
เออ อืมลูกปลาอีไทย
พ่อมันสวดแห้งเนาะ
อุ้ยบ่หน่อยเด้อ้พี่น้องปูน
เฮ ยเด้อพี่น้องพุ่น
นี่เป็นมกเลย
พุ่นจ้า ปุ
อุ้ยแม่นี่ลีลูกปลาอีไทย
้ย พุ่นลูกปลาอีไทย
ลูกปลาอีไทยปลาซิวขมอนพี่น้อง หรือ มกหมอเนาะ
โอ้ยสุดยอด
มกหมอหรือว่ามกปิ่งแซ่บเบิดละพี่น้อง โดยเฉพาะยามหิวของคือตอนนี้
<laughs>
อ่ะช่วงนี้ใส่งานยายเกดเด้อพี่น้อง <laughs> ขาผมบ่ทันดีปานใด
รุ่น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 
สวดว่ายายเกด
ตัว
อุ้ยหางลายตัวนี้
หาไล่จ้า
ปลาซิวหางลาย
โอ้ย
พูนเอาแต่ละหลังกับเขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่ ปลาซิวขมอนก็มี
อืม
ปลาซิวอ้าวก็มี
นี่เบิดดอก
อ๋อก็ถือว่าไข่อยู่ดอกพี่น้องพักกันใส่ทิมไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ
นั่นจ้ะ
แป๊บเดียวกับพักกันมายามก็ถือว่าถือเร็วอยู่
โอ้กระเจ้าโมกเศร้าคนเดิน
อืม
ปุ่น
ถ้ามีเวลามานอนใส่กลางคืนเนาะแต่ว่าบ่ไหวดอกตุ่มขาด
แม่นจ้ะ <laughs>
อืมถ้าเป็นกลางคืนตุ่มขาดเบิด อ๋อเป็นอย่างไรหลังนี่
โอ้ ย
คักบ่
สวดสวดสวดพี่น้องสวด
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่พูน
มึงแม่จ้า
อุ้ยเขาท่าแห้ง
สวดสวดเลย
แต่สีในแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
พูน หลังนี่ก็เป็นมกบางใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เอามาส่งมา
ฮะ
เอาเด็ดถูกหลังอยู่พี่น้อง
เด็ดถูกหลัง
ตรงแน่พูน นี่ที่ใส่งามๆ ใส่พอดีมกละพี่น้องเอาหมดเจ๊เกต
จะร้องตุ่มไม่ยายเกียดพวน
เฮ้ย โอนโตนเลยพูน
พี่น้องปุ่น
ไปเท่หมดหมด งามหลายแห้ง เอ้ยน้อยใจเกต
เฮ้ย
ถือใจอยู่ดอกมัน
เขาทาอยู่จ้าเขาทาอยู่
พูน
ปุ่นปุ่น
พูน มีขาใส่ละพี่น้อง
แมน อันนี้เขาเอิ่นปลาอย่าง
ใส่
ปลากระเดิด ปลากระดี
อ๋อปลากระดี อ่ะหลุนน้ำกันหลังต่อหลังเลยพี่น้อง เป็นจังไหนใช้เกตหลังนี่
คืออยู่เด้
คือบ่
คือคือคือ
เอาเดี๋ยวกล่องลงไปไกลๆก่อน
อ่า สวดสวดน้ำกันจ้าเปอะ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 พี่น้อง
พอได้หลุนน้ำกัน กระปูกระถือ คือเขากระปู
มาคักมาเนี่ยแท้
มันมันขาดอยู่บ่
จักบ่หูเอาขึ้นก่อน
เบิ่งดีๆเอาขึ้นมาขึ้นมาอย่ามันขาด
ขึ้นมาย่านย่าน
อุ้ยแต่ละหลังเต็มตุ่มเลยพี่น้อง มึงแน่คุณ ถือของกระปูหลังนี่ มึงดีๆคันเพิ่นนี่ถือกันขาเราได้ตุ่ม
แมน
ลาบแซ่บเด้อพี่น้อง
กระปูหินตำปน
อืมตำปน
ปุ้ยถือคักเนาะ
ถือคักหลังนี่เบิ่งแน่พี่น้องคน สวดสวดเลย เป็นปลาซิวอ่าวด้วยยายเกด
เออแมนแมนสมกันเลยพุ่น
อืม แต่ว่า เออแต่ว่าเป็นเป็นใส่บ่เต็มทีปานใดนะ
แมนจ้ะ
โอ้ยคักแห้งพี่น้อง เอามันคักอยู่พี่น้องมื้อนี้
ยังจากหลังอุ้ย
อู้ ได้เป็นถ้วยบ่ได้พี่น้องนี่
แมนจ้า
มื้อนี้หมานคักแห้งมื้อนี้
เอาเทก่อน
นั่นคันมีปลาบ่ เฮ็ดจังได๋ก็ถึงเนาะ
แมน <laughs> แต่เรามีคือมือนั้นก็เจ้าใส่ก่อน
อืม คันบ่มีปลาก็ตีหันตีนี่ตีว่าบ่ได้เอาใบไม้ปกตุ่ม
มึง มึงมึง โอ้ยไปเรียม
เฮ้ย คักแห้งบาด
เกิงกระตาเหรอเด้อจ้า
เทิงกระตาเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ เฮ็ดผสมกันได้เด้นี่ได้หลายปานนี่
แมน
เทิงกระตาใหญ่เลยพี่น้อง เขาท่าเนาะใส่แต่หัวปียายเกด
เขาทาเขาทา
เอ้าสะออนน้ำแน่พี่น้อง
ฮะ
คักแห้งพุ่นแถวนี่ที่บ่ได้ใส่เนาะ
มือได้ มือ นี่แถวนี้ที่เป็นตะถือนี่
อืม มันฟังสูงติมันลงยาก
พูนเขาต้องลงฟังพูน
อืมมันต้องลงฟังนั่น
อีกสองอันอยู่ใส่
พูนอยู่สูงพุ่น
โอ้
ฟังนี่ที่สิมีป่า
มีนี่นี่เขาต้องลงลงฟังนั่นไปหัน
อืม
แนมเห็นอยู่ของสิ
เอายังอีกสองหลังสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง ถือบ่ยายเกด
เห็นอยู่ แต่สิน้อยสิหลายบ่หู สวดสวดเบิ้ง
เอาถือกอยู่ถือกอยู่
<laughs>
เอาพอได้อู้อยู่ดอก เก็บเลขผสมหน่อย
มันเป็นปลานั่นเนาะ
ปลาทางไล่บ่
แม่นแม่น
เอาหลังสุดท้ายได้บ่ได้ก็แม่นเมื่อเด้อพี่น้องบ้าน
สุดท้ายแฟนรอปะ โอ้ <laughs> บ่รอเว้ย
ถือว่าซิวหางลาย
แม่นจ้ะ
โอ้ขึ้นมาเทิงนี่มันสิถือดีช่วงกลางอะเนาะ
แม่นช่วงน้ำไหล
อืม มีอยู่สี่หาหลังที่ถือดีๆ เอาก็ถือว่าได้เติมกันอยู่พี่น้องยอดได้ยอดมันอยู่รถผลลัพพี่น้อง เขาท่าอยู่ดอกไซกระตาเค็งอยู่
โอ้ยขอทานแล้วเนาะอ๋อตามโลกอยู่แล้วนี่
<laughs> สองสามโลเนาะ
จ้า
กระตาใหญ่เพิ่นจนเคิงเด้อพี่น้อง อ้าวยามเป็นทีเรียบร้อยเดินทางมาหอดจุดพักแล้วพี่น้องบัดไปเบิ่งยอดได้ยอดมัน มันคักน้อยยายเกด
อุ้ยมันขากสามโลบ่อยู่เลยจ้ะเครื่องกระตาเลย
โอ้เคิงกระตาเลยพี่น้อง ถือว่ามันคักในหลอบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังใส่ซองเสือเธอนี่ละมันคัก
อืมเทื่อแรกนั้นใส่เขาเจ้าใส่ก่อน
<laughs>
มันก็เลยบ่ค่อยถือปานใด
ตีก็จับใส่ก่อน
<laughs> ตัวนี้เขาบ่ทันใส่เนาะ
เนี่ยยังจ้ะ
เมืองลักษณะบ่ทันใส่ดอก ฮะผลงานการเดินทางเขาปลาหาใส่ตุ่มปลาซิว สุดยอดเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเนี่ย โอ้ย
ตัวงามๆยังวะ
นี่แต่ใส่งามๆพี่น้องพูน
นะติปิงเทียงมาเด้อ เอฟ ซี ไปกินปิงปลา
อืม
กระตำบักตัวน้ำยายเกดตอนเที่ยงจ้า
ปิง ปิงเทียง ตำบักทัวเนาะ
จ้า
ฮะสุดยอดคือกันละพี่น้อง อ่าก็หาพ่อได้อยู่ได้กินละพี่น้องขยันมากก็พ่อได้กินทุกมื้ออยู่ ก็มีบัตรหมานบัตรบอคือกันละพี่น้องหาอยู่หากินแต่ว่ามื้อนี้หมานเนาะ
<coughs> มานคักมานคักค่ะ
มื้อนี้หมานมื้อนี้ ยิ้มได้เลยพี่น้องมื้อนี้ยกขึ้นตุ่มหลังใดก็ได้
บ่งอย
บ่ง้อยเลยมื้อนี้ เครื่องกระตา อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือสิแม่นกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าคนส่องป่าก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ละพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องมือนี้หมานสุดยอดเลยมือนี้ สารพัดปลาซิวสารพัดปลาขาวเลยพี่น้อง อุ้ยหมานคัก เอากลับบ้านพี่น้องบ้านนี้ อ่ะก็คอยรอลุ้นนำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใด ยายเกดคิดว่าเก็บเพชรแท้ละมืออื่น
เก็บเฮ็ดแต่ข่อยบ่ข่อยบ่มาใส่ตุ่มน้ำเจ้าแท้นะ
<laughs> ตอนเดินทางมาพอโพ่นหนึ่งพี่น้องเต็มอยู่เฮ็ดกอสี่หาดอกเนาะ
แม่นจ้า
นั่นเด็ผลงานเพิ่น
นี่เด้
ได้ตอนเดินทางมาพี่น้องยายเกดจนบ่อยากเก็บไอ้บ่อยากมาใส่ตุ่ม
นี่จ้า
อยากเก็บเห็ดมื้ออื่นสิลุยเห็ดน้ำเพิ่นล่ะพี่น้อง อ่ะรอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ